เป็นฝรั่งที่ปลอดสารเคมี มันจะเป็นลักษณะเนี่ยจ้ะลูกเนี่ยถ้าปลูกดีๆนะ อยู่ที่ประมาณ5 ขีดถึง8 ขีด 9 ขีด
สุขสบายดีครับพี่น้องเฮาครับมื้อนี้บ่าวเพชรบูรณ์ กะ ออกมาเล่นอยู่ทงอยู่ทางคือเก่าครับมื้อนี้พาพี่น้องเฮามาเยี่ยมมายามนะครับ ศูนย์การเรียนรู้นะครับของ รุ้งตะวันฟาร์มนะครับอยู่ในเขตตำบลกองทูนอำเภอ หนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เป็นสวนเรียนรู้ผสมผสานนะครับ ตอนนี้ก็เป็นศูนย์เรียนรู้ระดับตำบลนะครับกำลังสิไต่เต้าขึ้นเป็นศูนย์เรียนรู้ระดับอำเภอนะครับเนาะ ก็ สิพาพี่พาน้องเข้ามาเบิ่งนะครับบรรยากาศบ่ว่าสิเป็นการปลูกฝรั่งนะครับเลี้ยงปลานะครับปลากินพืชนะครับนี่และนี่บางนี่นี่ เป็นปลานะครับนี่เลี้ยงปลา จะ จำลองนะครับจำลองพื้นที่เป็นพื้นที่คล้ายๆพื้นที่หน้านะครับเนาะมีเขา พร้อม ก็จำลองพื้นที่ให้ปลาอยู่นะครับ นี่ครับบักกอสองข้างทางเป็นบักกอ ก็มีบักกอแน่มีฝรั่งแน่นะครับแต่ว่ามื้อนี้บ่าวเพชรบูรณ์สิพามา เน้นๆนะครับเน้นๆ การปลูกฝรั่งนะครับของ รุ้งตะวันฟาร์มนะครับอู่ข้าวอู่น้ำนะครับ เนี่ยครับเป็นให้มาเบิงพาพี่มาน้องเข้ามาเบิงว่าเป็นศูนย์เรียนรู้ระดับตำบลได้แบบใดเฮ็ดจังใดนะครับ เพิ่นมี ความคิดแนวคิดแบบใดเพิ่นก็เฮ็ดนะครับนี่ครับ คุณนะเจ้าของสวนเพิ่นอยู่พุ่นละเดี๋ยวผมจะพาพี่พาน้องเข้าไป ขอความรู้จากเพิ่นจังหน่อยนะครับนี่โอ้ตาสอนนะครับพี่น้องสวัสดีครับคุณนาครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ มากับ ยานพาหนะคู่ใจนะครับยามมื้อเช้าเพิ่นก็สิปั่นจักรยานออกกำลังกาย ตอนสายๆเนี่ยจักหน่อยเพิ่นก็มา หาบักกอนะครับหา อย่าออกไป ตลาดแน่ซับให้ปูให้ปลาแน่นะครับ อู้หน่วยใหญ่ๆเลยครับพี่ อันนี้พันธุ์หยังครับน้านี่
เอเล็ดแดงมั้ง
เล็ดแดงบ่แม่นฮอลแลนด์
เออบอจ้ะ ฮอลแลนด์จะเนื้อแน่นๆฮอลแลนด์จะอยู่ต้นนู้น
เฮ็ดปลูกผสมกันไปเบิดเลยทั้ง
ปลูกผสมผสาน ปลูกตอนแรกก็ปลูกฝรั่งก่อนนะปลูกฝรั่งเสร็จแล้วมันมีที่ว่างก็เลยเสริมด้วยมะละกอให้
อ๋อเป็นแถวยาวเลยนะครับฝรั่งทั้งเบิดนี่
ใช่ ใช่ 100 กว่าต้น
100 กว่าต้นรวมกับพืชพันธุ์ต่างๆอื่นๆอีกก็ที่
ใช่ก็ให้มันคุ้มอาศัยว่าปลูกต่างระดับน่ะให้มันคุ้มหญ้าใช่ไหม
ครับ
พอฝรั่งได้เต็มที่เขาก็ตัดออกก็สิแล้วนี่ ตัดออกจังหวะที่ฝรั่งปีแรกอ่ะยังเก็บเกี่ยวบ่ได้เขาก็ต้องปลูกมะละกอที่ว่ามันโตเร็วแล้วก็เก็บผลผลิตได้เร็ว เมื่อฝรั่งจุดประสงค์ก็คือฝรั่งมันเต็มที่ปุ๊บเขาก็ต้องตัดอันนี้ออกมันก็ต้องได้อย่างเสียอย่างจังแบบนี้คือกันนี่ เห็นปะ อันนี้มันสูงเที่ยวนิ้วเที่ยวนิ้วเฮาก็ตอน เนี่ยเขาเรียกตอนมะละกอ ตอนหยังตอนให้มันเก็บง่ายๆใช่ให้มันเตี้ยลงมันมีอยู่ต้นหนึ่งน่ะสวยสวยอยู่ทางนู้น
ให้มันเตี้ย อ๋อ ครับ
เวลาเฮาตัดมันสูงมันบ่เฮาแล้วเฮาเอาลำบากใช่ไหม
ครับ
เฮาก็ทอนมันลงเลย พอทอนมันลงปุ๊บมันก็เป็นการตอนใช่ไหม
ครับ
แต่ก่อนหน้าก็บ่รู้เด้ว่าไอ้ตอนมะกอมันตอนได้ด้วยเหรอ มันตอนได้ด้วยนี่เห็นปะเนี่ยเห็นปะ มันจะเริ่มแตก
พอตัดปั๊บมันก็ขึ้น
ใช่ใช่
เฮ้ยต้องตอนแบบคล้ายๆกับตอน
ไม่ไม่ไม่เฮาตัดแต่ตัดท่อนมันน่ะ
ตัดง่ายๆเลยตัดซื่อๆเนี่ย
ตัดบึ้มลงเออ
บ่ตาย
บ่ตาย
โอ้ความรู้ใหม่ครับบ่าวเพชรบูรณ์ครับ
เอาถุง เอาถุงเอาถุงพลาสติกโคบไว้ก็ได้
ความรู้ใหม่คือกัน
แล้วมันก็จะแตกแขนงแตกแขนง
ครับ
ต้นถ้าต้นอยู่ทางโน้นจะเห็นชัดเจนเลยว่ามันแตกแขนงออกมา
ครับ
เออเฮาก็
อัน เราฝรั่งนี่เด้อครับฝรั่งนี่พันธุ์หยังครับเนี่ยฝรั่งนี่
ฝรั่งมันมีที่ปลูกก็คือกิมจูนะ
ฝรั่งพันธุ์กิมจู
กิมจูแล้วก็มีสายน้ำผึ้งไต้หวัน
สายน้ำผึ้งไต้หวัน
มันจะต่างกันตรงที่ว่ากิมจูเนี่ย เป็นฝรั่งที่ตีตลาดได้เรียบร้อยได้ตัวของมันเองเลย
ครับ
มันก็รสชาติอ่ะอร่อยอ่ะกรอบอร่อยเปรี้ยว
อันที่เห็นอยู่นี่มันสายพันธุ์หยังครับเนี่ย
อันนี้รู้สึก จะเป็นกิมจูจ้ะ
เป็นสายพันธุ์กิมจู
แล้วก็ใต้สายน้ำผึ้งจะอยู่ทางนู้น
นี่อายุจักเดือนแล้วครับนี่ที่ปลูกอยู่นี่
อันเนี้ยสองแล้วจ้ะ
2 เดือน 2 เดือนจับ 2 ปีอ๋อ 2 ปีจับหน่วยได้
2 ปี2 ปีค่ะสอง ใช่ดกดก
หลายรอบแล้วดก
ถ้าปีแรกอ่ะ ปลูกปีแรกอ่ะเฮายังบ่ต้องทิ้งหน่วยไว้ เพราะว่ามันจะโทรมแม่นบ่เฮาจะต้องเลี้ยงต้นมันให้แข็งแรงก่อนเฮาเอาไว้อาจจะปีแรกอาจจะลูกสองลูก
ครับ
หลังจากพอพ้นปีแรกถึงปีที่สองน่ะเฮาถึงเริ่มปล่อยลูกอ่ะ ถ้าลูกมันดกดกนะเฮาต้องเด็ดออกด้วยนะจังซี่เนี่ย
อ๋อแต่
เนี่ยจ้ะเนี่ยแล้ว
คือมันติดยังมันติดสองลูกจังซี่
ใช่เราจะต้องแบบว่าตัดสินใจดูว่าลูกไหนสมควรจะเก็บแม่นบ่เก็บมันไว้เนี่ยยังไงมันสวย
ครับ ลูกที่สมบูรณ์ที่สุดกะ
ใช่
เด็ดตัวปลายนี้มันออก
ใช่แล้วเฮาก็ห่อเอาถุงมาห่อไอ้ตัวเนี้ย
ลูกขนาดส่ำใดครับห่อเริ่มห่อ
เท่าเหรียญ5เหรียญ10นะเหรียญ 5 จังซี้โตสักนิดนึงก็พอห่อละ
เหรียญ5 เหรียญ 10 ครับ ครับ
ไอ้ตัวเนี้ย
ครับ
บางคนอาจจะแบบว่าเอ้ยเสียดายห่อพร้อมกันแต่ว่ากิ่งของเราเนี่ย มันสิรับน้ำหนักบ่ได้ถูกปะเฮาก็ต้องตัดสินใจกั้นเด็ดมันทิ้งซะ
ครับ เด็ดมันจริง
เออ
พอห่อเสร็จปั๊บก็
ใช
มี่ตัดยอดนำบ่
อืมตัดจะตัดตรงนี้มั่งช่วงเนี้ยจ้ะจะตัดประมาณเนี้ยจ้ะ
มันมีเทคนิคการตัดบ่เฮ้อนับลงมาประมาณจักข้อใบ
สองคู่จ้ะ
สองคู่
สองคู่ใบนี่ค่ะ ตัดเนี่ย มันจะดกอย่างนี้นะเห็นปะ
ครับ
ถ้ามันดกหลายๆเฮาก็ต้องเด็ดทิ้งอ่ะเป็นการทำฝรั่งมันก็ทำให้เฮารู้สึกแบบเอาธรรมะเข้ามาซอยด้วยนะ
ครับ
ซอยเพราะอิหยังล่ะน่าได้อย่างเสียอย่างนะอิหยังก็คือว่าตัดกิเลสออกไปมั่งเฮ้ยอย่าโลภอย่าโลภแม่นบ่ถ้ามันดกๆก็เสียโลภเนี่ย
ครับ
มันกับมัน
แฮงสิบ่ได้เลย
ใช่ เพราะฉะนั้นเฮาก็เลยต้องเนี่ย กั้นใจเด็ดทิ้งมั่งประมาณ
ให้หน่วยที่มันเหลือมันจะได้สมบูรณ์ที่สุดนะครับ
ใช่ใช่ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว อร่อยหวาน
หน่วยนี้เอาไปเฮ็ดหยังนี่หน่วยนี้
อันนี้ก็สิให้ปลาถึงตัวนี่
หน่วยนี้กับบ้านเพชรบูรณ์ขอซะนี่หน่วยนี้โอ้สุดยอดแล้วครับ
ให้เอาไปเลย <laughs> ส่วนมากปลาจะกินมะละกอได้ปลาสวนเนี่ย
มื้อนี้ มาเยี่ยมมายามสวนคุณนานะครับรุ้งตะวันฟาร์มนะครับสวนอู่ข้าวอู่น้ำนะครับเนาะ
<laughs> อันนั้นกำลังโตเลยนี่เห็นไหมเห็นไหม
ใช่ครับ
นี่
นี่กำลังตัว
เอาให้เบิ้งสิเอาให้เบิ้ง
โอ้นี่มันอันนี้คือจับดอกแล้ว
ใช่นี่มันเป็นตลอดปีเลยเท่าเนี่ย
วัฏจักรของมันนี่เป็น
มัน
จังไดครับเริ่มจากจับดอก
ละหมุน ตลอดมันหมุนมันพอหมดรุ่นนี่มันก็สิมีรุ่นนี่พอหมดรุ่นนี่มันก็จะออกรุ่นใหม่
อืม
เฮาก็บ่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะมันหมุนทั้งปีอะฝรั่งอะนี่เห็นปะ นี่
เด็ดออกจักหน่อยก็ห่อได้แล้ว
เด็ดออกใช่ นี่สวนของเราจะบ่พ่นสารเคมี
วิธีคันมันมีแมลงมานี่ใช้วิธีการกำจัดแบบใดครับนี่
เพราะ ว่าสวนเฮาเป็นสวนปลอดเคมีเนาะเฮาทำอินทรีย์แล้วเฮาทำกินเองด้วยไง
อืม อืม
กะวิธีของนากะง่ายง่ายเด้นาใส่น้ำซันไลท์ผสมน้ำส้มสายชูเจือจางเนาะแล้วก็ใส่ไอ
อืมมีอัตราส่วนบ่ครับ
ปกติมันมีอัตราส่วนแต่ว่าด้วยประสบการณ์ของเฮาน่ะเฮาหยดแล้วเฮาปริมาณเองว่าบ็อกซี่เฮาแค่เนี่ยเฮาใส่แบบเจือจางอ่ะ
ครับ ความเคยชินเนาะครับ
ความเคยชินนะแล้วก็
เฮ็ดจากความเคยชิน
ฉีดก่อน เฮาไม่ต้องใส่สารเคมีถ้าสวนที่เขาแบบทำสวยเป๊ะๆเนี่ยเขาจะต้องใส่สารพ่นเสร็จแล้วเขาห่อแต่ของเฮาอ่ะบ่ต้องเลยเพราะว่าเฮากินเองใช่ไหม
อืม ครับ
อันนี้เห็นไหมเห็นปะเห็นปะเนี่ยมันใช้ธรรมะเข้าข่มด้วยเด้นี่บ่ใส่ว่าสิอยู่ง่ายๆเด้จิตใจเสียสละ
อืม
นี่เห็นปะเฮาก็จะเอาลูกสวยๆไว้
อืม
นี่เวลานั้นเฮาก็เอาถุงนี่ค่ะถุงแบบเนี้ยค่ะ
ถุงพลาสติกทั่วไปนี่แม่นบ่ครับนี่
บ่จ้ะมันเป็นถุงป้องกัน UV นี่
อ๋อถุงห่อพิเศษ อ๋อ
เฮาก็เอาบางสีผสม
คันแสงอาทิตย์ถูกหลายๆนี่
อ๋อมันจะใหม่มันจะ
มันสิเฮ็ด มันสิเฮ็ดให้ฝรั่งผิวบ่สวย
ผิวบ่สวยก็บ่ได้ราคานี่
อืม
มันจะใหม่มันต้องเป็นถุงพลาสติก UV ด้วยอ่ะบางสวนเขาใส่กระดาษจ้ะ นี่จะเอาให้ดูบางสวนเขาใส่กระดาษ นี่อีกทีนึงห่อถุงพลาสติกแล้วก็ต้องใช้กระดาษป้องกันแสงแต่ว่าสวนหน้าบ่ขี้คร้านค่ะเซฟ เวลาด้วย
อืม
เนี่ยอันนี้มันยังไม่พอเก็บหรอกเนี่ยเอาให้ดูเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยอันนี้คือเป็นฝรั่งที่ปลอดสารเคมีมันจะเป็นลักษณะเนี่ยจ้ะ
อืม อ่ะพอเฮาห่อนี่โดนบ่ได้ครับเพื่อจะเก็บส่งตายได้ครับเนี่ย
โอ้ ถ้าประมาณการก็50 ถึง 60 วันน่ะ
50 ถึง 60 วัน
แต่ตรงนี้มันยังบ่อมเปรี้ยวปานใดนี่
อืม
เราต้องรออายุให้มันได้ก่อนล่ะเวลาฝรั่งเรามันจะอร่อยจะกรอบ
อืม
จะอมเปรี้ยวนิดๆหวานหน่อยๆ อันนี้ยังว่าพอเก็บ
แล้ววิธีการบำรุงรากบำรุงต้นเนี่ยครับเฮ็ดจั่งใดแนวทาง
นี่ไง
ใช่ครับ
พอดีเลย <laughs> นี่ขี้ฟางเนาะ ฟางอ่ะก็ฟางก็เอาน้ำไฮนาเฮานี่แหละค่ะ
ครับ
เอามาคุ้มฟาง อันนี้ก็คือแกบเน่าหมักขี้ไก่เอ้ยขี้ปุ๋ยคอกอ่ะ
ครับ
แล้วแต่ว่าเราจะมีอันใดเฮาก็เอามาผสมหมักแล้วก็โรย อันดับแรกก็คือฟางอ่ะ เขาเรียกว่าห่มฟางเนาะห่มดินห่มฟาง
ผมฟาง
เอออ่ะห่มคุ้มไว้เพื่อที่จะให้ความชุ่มชื้น
ให้ ความชุ่มชื้นอยู่ตลอด่
ใช นั่นแหละ อันนี้ก็เพิ่งใส่ไปเมื่อวานนี่จ้ะนี่
อืม
แกลบเน่าผสมขี้หมูบ้างขี้ไก่บ้างขี้วัวบ้างแล้วแต่เราจะหาได้คือตรงเนี้ย แล้วก็ไอ้ทุกช่วงหน้าฝนเนี่ยสิยากหน่อย มันสิเป็นลาเฮาใส่ปูนขาวอะจ้ะจักกำสองกำมือโรยรอบ
โอ้
เนี่ยจ้ะ
ปูนขาวรอบรอบลำต้นเลยระยะห่างกับประมาณ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะรอบ เนี่ยค่ะรอบเนี่ยประมาณฟุตหนึ่ง
จากโคนกับประมาณฟุตหนึ่ง อ๋อจาก
กะเอาด้วยประมาณเนี่ยประมาณเนี่ยจ้ะฟุตมึงโรยรอบ
อ๋อ แสดงว่าปลูกฝรั่งนี่ก็มีเพิ่นว่ามีข้อจำกัดอยู่คือกันแม่นบ่ครับมีโรคเฉพาะตัวบ่
การ ใช่ใช่มีจ้ะ มีพวกเขาเรียกอะไรนะไอ้รากเป็นปมเอ้ยไส้เดือนฝอยเอ้ย
อืม
นะแล้วก็รา เชื้อรานะที่ฝรั่งเอ๊ะทำไมฝรั่งมันไม่โตทำไมฝรั่งมันโตแล้วทำไมยอดมันเหี่ยวสินะ
ครับ
มันมีโรคของมันเยอะโรคฝรั่งเยอะนะ
แล้วเราจำเป็นบ่ครับปลูกฝรั่งนี่ต้องยกคู่คลองแล้วข้างๆเป็นคูน้ำนะครับ
แต่ อุ๊ยจำเป็นเลย
บ่จำเป็นบ่ครับพื้นที่โล่งๆนี่ก็ปลูกได้บ่ครับนี่
ปลูกได้ทุกอย่าง
อ๋อ
ฝรั่งเป็นฝรั่งเป็นพืชที่ปลูกง่ายดูแลง่ายทนแล้งทนโรคนะ
ครับ
โดยเฉพาะกิมจูกับสายน้ำผึ้ง
กิมจูกับสายน้ำผึ้ง
สาย ใช่สายน้ำผึ้งนี่สุดยอดดกด้วยนะสายน้ำผึ้งเดี๋ยวจะพาไปดูสายน้ำผึ้งไปไหม
ครับไปเบิ่งพันธุ์สายน้ำผึ้ง
ไปเบิ่งพัน เนี่ยฝรั่งน่ะถ้ามันติด
อ๋อนี่เป็นโรคอันนี้เขาเป็นโรคนี่เป็นเชื้อรา
มันเป็นนั่นเรียกเป็นโรค เพลี้ยโรคเพลี้ยเชื้อราดำเพราะอะไรรู้บ่
อ๋อ
มันอยู่ใกล้แสงไฟ
อ๋อไก่แสงไฟ
แสงไฟนะแล้วมันก็จะมีแมงใช่ปะแมงมาเยอะๆๆๆแล้วมันก็เนี่ยมันก็จะลงมาใส่ต้นไม้เราเพราะฉะนั้นพยายามอย่าปลูกต้นไม้ใต้แสงไฟ
อ๋อ
เออเนี่ยมันจะเป็นเชื้อราอย่างเงี้ยมันก็เกิดจากตัวนี้แหละจ้ะ เนี่ย
เกิดจากแสงไฟ
แต่ว่าทำไงได้เนาะเราก็ต้องทำใจนะธรรมชาติ นี่มันดูสายน้ำผึ้งมันจะแตกต่าง สวยด้วยสายน้ำผึ้ง บางคนก็บอกว่าทำไมสายน้ำผึ้งกับกิมจูมันคล้ายๆกันใช่มันคล้ายๆกันนี่ อันนี้คือสายน้ำผึ้งดูยอดมันเด้อ
นี่คือสายน้ำผึ้งความแตกต่างของสายน้ำผึ้งกับ กิมจู
เนี่ยค่ะนี่ดูยอดมันใบก็แตกต่าง ใบแตกต่างยอดแตกต่างลูกก็แตกต่าง
อืม ลูกก็แตกต่าง
ลูกเนี่ยถ้าปลูกดีๆนะ อยู่ที่ประมาณ 5 ขีดถึง8 ขีด9 ขีดที่เคยมีในสวนนี่นะ
โอ้ลูกใหญ่
ลูกนึงอ่ะ8 ขีดก็มีรู้สึกว่าจะเก็บไปเมื่อวาน เนี่ย
อืม
ทนแล้งทนโรคนะแล้วก็ปลูกง่ายโตเร็วนี่อันนี้เห็นปะที่ข้อเสียของมันเห็นปะเนี่ยถ้าถุงมันแตกมันจะเกิดอย่างเงี้ยแดดไงแดดเนี่ย
แดด
ใช่แดด
ลูกสิก็ต้อง
เอาทิ้งไป
เอาทิ้งเลย
เนี่ย
โยนลงไปในสระในหนองไปให้ปลากิน
ปลากินได้นะคะของเฮานี่พืชผลทุกอย่างนะเราไม่ได้ทิ้งนะคะเราโยนให้ปลาเพราะว่าเราเลี้ยงปลากินพืชนะ มะละกออะไรกล้วยเกยที่เยอะๆนะระบายออกไม่ทันสับสับสับโยนให้ปลา
ในป่าในป่าในนี่ก็มีปลาแทบจะทุกชนิดแม่นบ่ครับนี่
ใช่
มีทั้งปลากินพืชส่วนมากก็เป็นปลากินพืชนะครับ
ใช่ ใช่ยิ่งปูนาเด้อเธอเอ้ยปูนาเป็นราคาเด้อ
อืม
หอยเชอรี่เนี่ยดกนะเนี่ย นี่ถือว่าดกเกินไปด้วยซ้ำเนี่ยเฮาต้องตัดทิ้ง
มันดกเกินไปอีก
ใช่เพราะว่าอย่างล่ะต้นมันยังบอเต็มที่
อืม
เห็นปะงามบ่จะว่านี่เห็นปะเห็นปะ พอเราเด็ดปุ๊บเนี่ยนะพอเราเด็ดปุ๊บหรือเราตัดเนี่ยแล้วมันก็จะแตกกันสิแตกกันไหมเนี่ยคือการทำให้แตกยอดเยอะๆเนี่ยคู่ที่สองของยอด
อืม
ใบที่สองของยอดเนี่ยเห็นปะพอเนี่ยพอหน้าเด็ดเด็ดเห็นปะมันแตกงามๆเห็นปะ
เด็ดเลย มันแตกยอด
ตอนแรกมันจะมาทิ้งนิ่งทิ้งนิ่งเห็นปะเนี่ยลักษณะนี้หนูเนี่ยพอเราเด็ดปุ๊บนะถ้าเราเด็ดตรงนี้ปุ๊บนะมันก็จะขยายออกมาลักษณะเนี่ยเห็นปะ
ออกมาแล้ว
ได้ผลผลิตอีกจากยอดเดี๋ยวถ้าเราไม่เด็ดมันก็จะเลียวไปใช่ไหม
อ๋อ ครับผม
พอเขาเด็ดปุ๊บมันจะเป็นจังซี่
มันจะแตกกลางออกมา
ใช่ใช่ นี่แหละมันทำให้ทำได้ผลผลิตเยอะๆ
สุดยอดครับ
เนี่ยเห็นปะมะละกอเนี่ยเมื่อก่อนเราปลูกเพื่ออะไรล่ะเมื่อก่อนตอนแรกๆที่ลงปีแรกอะ
อืม
ฝรั่งเฮาอะกลัวมันจะโตใช่ไหมมันโตช้านะแต่มะละกอเนี่ยมันโตเร็วผุบๆพอฝรั่งเราโตแล้วก็ตัดใจทำลายมันออกไปจังซี่นะ
อืม คือเอาว่าให้ต้นมะกอกมันสูงขึ้นมาเพื่อจะคุมบ่ให้หญ้าขึ้นหรือ
ใช่ใช่ใช่
อืม
สั่งวิวได้สวยด้วยนะดูดิ ต้นไม้สวย นี่อันนี้ ก็สิเห็นปะ ถ้าเราเสียดายมันก็จังสีเห็นบ่ล่ะนี่ สว่ากิ่งเล็กน้อยนี่นะเขาเป็นคนที่แบบว่าเอ้ยเสียดายว่าบ่กล้าเด็ด ถ้าบ่กล้าเด็ดต้องทำใจเด้อ ลูกมันจะบ่เต็มที่ อันเนี้ยถ้าเป็นสวนบางสวนเขาก็สิเอาออกไปเลย นี่เห็นเปล่า
โอ้
<laughs> หลอกยังไงเลย <laughs> นี่แบบบ่ฉีดยานะบ่ได้พ่น
สวย อืม
สารเชื้อราไม่ได้ฉีดอะไรเลยนะธรรมชาติล้วนๆเห็นบ่
สุดยอดครับสุดยอด
นี่ ของเราจะเน้นไม่
บ่
เล่นสาร
แล้วก็บ่ต้องวางระบบน้ำระบบหยังพร้อมแม่นบ่ครับนี่
บ่ เอาธรรมชาติล้วนๆเซฟค่ะอย่าคิดว่าทำสวนทำเกษตรพอเพียงมันต้องใส่งบใส่ทุนไม่เลยค่ะ
อ๋อ
ทำตามสถานที่ของคุณ
ขึ้นอยู่ว่าเราจัดการ
ใช่ คุณไม่ต้องไปแบบว่า เอ้ย คุณ A คุณ B คุณ C เขาเฮ็ดแบบนั้นแบบนี้ไปจัดระบบคือเขาไม่ต้อง คุณมีพื้นที่ลักษณะไหน แล้วคุณออกแบบคุณเอง
เรียนรู้เอากลับมาแล้วก็มาปรับปรุงใส่พื้นที่ของเจ้าของ
ทำคุณเอง ใช่ ไม่ต้องไปตามทฤษฎีเขาหรอก เพราะว่าทฤษฎีบางคนเขาก็งบเยอะ งบสูง หรือว่ารัฐช่วยใช่ไหม แต่ของเฮาเนี่ย เฮาทำเอง เฮาก็ เอ๊ะ ที่ฉันเป็นอย่างนี้ ฉันก็ออกแบบอย่างนี้ อันประเภทที่ไปตามทฤษฎีเขาอาจจะเริ่มท้อ ท้อคืออะไรวะ อุ้ยทุนเยอะว่ะ งบเยอะว่ะ กูเฮ็ดบ่ได้ดอก อะไรเงี้ย ไม่ใช่ เศรษฐกิจพอเพียงน่ะ คุณต้องดูคุณก่อนว่า ในลิมิตของคุณน่ะ พอแค่ไหน บางคนเขาต่อต้านนะ เศรษฐกิจพอเพียงมันใส่เงินเยอะ ทุนเยอะ ไม่จริงหรอก คุณมีงบ 5,000 คุณทำ 5,000 คุณมีงบ 10,000 คุณทำ 10,000ใช่ปะ
บ่จำเป็นต้องเลียนแบบระบบที่เขาเฮ็ดสมบูรณ์
คุณพลิกแพลงเอา
พื้นที่เฮามีแบบใดเฮาก็จัดการแบบนั้น
หน้าก็ไปแอบพลิกแพลงคือกัน หน้าไปแอบดู ทฤษฎีใหม่ โคกหนองนาอะไรเงี้ย ถ้าเฮาไปเฮ็ดโคกหนองนาโมเดลคือเขาเจ้าน่ะ นาเฮามันบ่ได้ส่วนคือเพิ่นเนาะ เฮาก็สิเละอะ เละตุ้มเปะอะ หมายถึงว่าอันนั้นก็จก อันนี้มันเละของนาเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า เฮาก็ เอ๊ะ ทำยังไงวะ มันจะได้ออกมาสวย ทีนี้เขาก็มาชมว่า แปลงสวย สวยตัว
แล้วที่เป็นศูนย์การเรียนรู้ของตำบลของอำเภอนี่เริ่มจากจั่งใดครับนี่
ที่ว่าได้เอามาตรงนี้นะ
ครับผม
ตอนแรกหน้าก็มันลงทุนเฮ็ดเองก่อนเลย บึบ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 เลย คนเขาก็มายองมองนั่งมองว่า เอ้ย เสียนะ นู่นนี่นั่น เฮาก็บ่ท้อดอก เฮาก็เฮ็ดเลย ทีนี้พอเฮาจัดระบบเฮาสวย เจ้าหน้าที่อ่ะ เพิ่นก็ผ่านไปผ่านมาใช่ไหม เพิ่นก็เลยเห็น เอ้ย แปลงของใครคือสวยแท้ เพิ่นก็เลยตามหาว่าแปลงนาปืนเนี้ย แปลงนาแปลงเนี้ยของใคร เขาก็เลยไปตามหากับผู้นำ ผู้นำก็เลยบอก เอ้ย บ้านเขาอยู่นู่นนะ อะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลย
อาจจะเป็นเจ้าแรกในแถวเขตตำบลนี้เลยนะครับ
ใช่ตั้งแต่หมู่บ้านเรา ตั้งแต่หมู่บ้านท่าเสายิงไปถึงอำเภออะ
ครับ
ก็มีแปลงเนี้ย
ที่เริ่มทำ
ที่มันทำแปลกประหลาด <laughs>
อ๋อครับแล้วสมมุติว่านะครับ สมมุติว่าคนไกลไปไกลมานี่ อยากสิมาถามหาความรู้ขอความรู้นำนี่
อ๋อ ยินดีค่ะ ยินดีประตูเนี่ย ประตูมีป้ายมีเบอร์โทรไว้พร้อม ผู้ใดอยากมาก็โทรมาถามได้เข้ามาชมได้
ครับ
นะ ช่วงเช้ากับช่วงเย็น ช่วงกลางวันเจ้าของสวนก็จะไปปลูกเปนอนเล่นเฟซเล่นไลน์
เออครับผม
ช่วงเช้าช่วงเย็นก็เหมือนจะขยันอะไรอย่างงี้เนาะ
ครับ
เขาต้องฉลาดได้เฮ็ดเกษตรว่ามันแดดเปรี้ยงๆพากันมาเฮ็ดเกษตรก็ตายพอดีตัวเนาะอุ้ย
สุดยอดครับแนวคิดนี้ <laughs> เอานะครับเนาะถึงเวลาสมมาภาควรแล้วได้ความรู้จากคุณน้ารุ้งตะวันนะครับรุ้งตะวันฟาร์มลุงตะวันฟาร์มอูเขาสวนอูเขาอูน้ำนะครับผู้ใดอยากได้ความรู้เกี่ยวกับการปลูกฝรั่งหรือปลูกมะละกอเลี้ยงปลาเลี้ยงปลาจำลองธรรมชาตินะครับลงปลากินพืชกะ
บ่ <laughs> เลี้ยงปลากินพืชใช่ค่ะ ค่ะ
มีเบอร์โทรให้นะครับ
คือ
มา
ค่ะ
สอบถามเรียนรู้ได้นะครับเนาะจะได้คลิปนี้นะครับบ้าวพี่บุญกะ
คือ <chuckles>
ขอลาฟรีลาน้องไปก่อนเดี๋ยวก่อนไปนี่สิขออนุญาตคุณนานะครับ เข้าไป ถ่ายวิวสวยๆฝากพี่ฝากตอนพี่ตอนน้องเข้าอีกจักหน่อยนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับ เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย